มา ลุยกันต่อ ตามล่าหาแบ็กซ้ายที่ต้องการ แต่ว่ากูว่าแพ็คนี้คาร์ลอสน่าจะตึงกว่าหมู่แล้วแหละ มือไปตึงกว่านี้แล้วแหละ มาเลยคาร์ลอสมาเลยมาเลยลูก อย่าลึกหลายกว่านี้ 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 อืม มาเลย ไอ้สัตว์เอ้ย ลึกเกินไปแล้ว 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 หมดหกสิบตัวแล้วยังบ่มา มึงสิมาละมาได้คาร์ลอสไอ้สัตว์ ตัวอื่นห้ามมาเด็ดขาด คาร์ลอสมาก่อนเลย มาก่อนหมู่เลยไอ้สัตว์ มาก่อนหมู่เลย มาเลย มาเลย มา มาเลย เอ้ย นั่นแหละ สีทอง โคตรพองเอ้ย อืม ลึกเกินไปแล้ว ลึกเกินไปแล้ว คำว่าล่างตู้จะบ่เกิดกับกูแพ็คนี้ มา คาร์ลอสต้องมาแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย เออ แบบนี้แหละเว้ย ต้องมาแล้ว บอกแล้วว่าต้องมาแล้ว ผุบ่มีไฟบ่มีเหี้ยหยังเลย เสือกมาไอ้สัตว์ จัดไป จบสิ้นภารกิจ ถือว่าจบแล้วแพ็คนี้ มันจบแล้วแฟง